พ่อกับพ่อเดชพ่อเดชสวัสดีครับผม
ครับ
เอามาจากโคมมือเนี่ยพ่อ
เอามาสองคมครับ
ใส่โคมนึงอ่ะ
คมหนึ่งขายเหรอ
โอ้ขายได้อยุติมือเนี่ย ขายได้อยู่เนาะ พอได้ค่าน้ำมันเราอยู่ว่ะ อืมอันนี้เท่าไหร่นี่พ่อ
เปิดไว้สองหมื่นห้าแล้วครับ
สองหมื่นห้าพัน มันเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ
ครับ
ลูกแรกลูกสองเนี่ย
ลูกสองครับ
อืมลูกสองเนาะเอาพ่อบอกเบอร์ไหนเอาผมอยู่ทางใกล้ๆ เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าห้าสามหนึ่งสี่แปดห้าครับ
ห้าห้าสามหนึ่ง สี่แปดห้าพ่อเดชโคกโพชัยเนาะเอา คือนอนเนาะสาวลานี่เนาะ สองหมื่นห้าพันครับตัวนี้เราห้องไว้
เปลี่ยนกันครับมันเนี้ย ที่ว่าผมบอกว่า
เป็นลูกแรกลูกไหนเงี้ย ลูกสองเนาะ แม่สูงร้อยสี่สิบอยู่เนี่ย ลูกด้วยละลูกเด้อโชว์หุ่นด้วยละ เรานอนเราเมื่อจะเศร้า ลูกหัวโดนทำต้นน่ะ แล้วโอ้ลูกหนาตึบอยู่ด้วยเนี่ย หนาอึกตึกเลย เนี่ยครับของแท้ได้กินนมอยู่ครับ สาวหาครับห้องไว้ครับต่อได้อีกอยู่ ลูกก็สูงร้อย ในสิบได้หรอครับเนี่ยร้อยสิบเซนได้หรอ
หัวมันคือ
แม่ใครครับเจ้าพ่อเนาะ
แม่ลูกท้องท้องว่างครับ
ท้องว่างอยู่มันจะได้จากสามเดือนแล้ววะลูกมันเนี่ย
ครับประมาณนี้ครับ
สามเดือนสี่เดือนเลยเนี่ยนี่ลูกครับลูกโกโก้ เนี่ยครับลูกโก้ได้เนี่ย
ขายตลาดกัน
เบิ่งลูก
คนไปเรียนมันก็ขาย
อันนี้แม่ครับ
ขายออกเงินหกหก โอ้ยอยากจะว่าไปที่ผมเอาเข้ามาเลยนะ ท่านไปบ่ไปยามผมรวยเซ่ออกมา
ครับถ่ายบรรยากาศครับเมื่อเนี่ย ในห้อยก็เอางัวเอาควายมาหลายอยู่ครับคนมาซื้อก็มีอยู่ครับ
เว้ย น้ำก็เสียนออก โอ้เมียน้ำตาลดำ ตัวว่านี่ผมกินน้ำบ่หมดผมเทใส่หลังมันได้เครื่องขันเนี่ยท้องหลัง น้องจะมาให้ลูกแตก
ถ่ายบรรยากาศครับบรรยากาศก็เป็นสีเขียวเมื่อนี้ครับสีเขียวสดชื่นฝนตก เอายังหน่อยก็ได้มาชมครับมาชมมาเพื่อนเพื่อนเอาพี่น้องเด้อ นี่บรรยากาศอีกแบบหนึ่งของตลาดนัดงัวครับ
ไปถึงการปะเนี่ย
ถามราคาเนี่ยของพ่อเนี่ย
ครับผม
เอาอย่ามาลงตัวนี้แม่ลูก
ครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้ที่พ่อ
ครับลูกตัวผู้ครับ
ลูกแรกลูกเท่าไหร่
ลูกแรกครับ
โอ้แม่หัวโล้นตัวน่ะ
แม่นครับของแท้ครับ
โอ้ลูกได้จากเดือนไหนเนี่ย
ลูกบ่พันพอเรียนบ่บ่ครับสบู่หกก็ล้นวันนะ
พอพอเดือนนึงโอ้ เปิดเท่าไหร่พ่อเนี่ย
หมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
หมื่นห้าพัน
ครับ
โอ้พอซื้อได้เนาะลูกแรกผมตัวเนี่ย
ครับอยากขายออกเพราะว่าไถหุดน้ำไว้มองเลี้ยงซื้อๆหรอกครับ
เออ
เพราะได้ค่ารถไถ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ้งเบิ้ง
ครับ ปุ๋ยกับแพงก็จะซื้อปุ๋ยพร้อมนะก็เลยเอามามาขายเสียดายตายได้เนี่ย
เออหัวเจ้าของอ่ะ
ครับครับหัวลูกคอก
อืม
เลี้ยงมาตั้งเกิดครับ
นี่ครับพี่น้องโทรหาเราแล้วครับเอาพ่อบอกเบอร์ดู
ครับ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกหกศูนย์
หกหกศูนย์
สองเจ็ดสองหกครับ
สองเจ็ดสองหกพ่อยังครับผม
พ่อสุมิตรครับ
สุมิตรไปส่งได้อยู่นะพ่อเนาะขันบ่ไก่เนาะ
ครับ ได้ครับได้ครับ
เออ
เลี้ยงส่งเลี้ยงนี่บริการกันบ่ยากครับ
หมื่น หมื่นห้าพันห้าร้อย
ครับว่าจะถือใจ้กัน
โอ ลูกผู้บ่าวน้อยเป็นตะตะเกาะดีๆเด้อเบิ้ง
ครับถือไก่ไปแถมไก่ไปต้มพร้อมครับ
<laughs>
สำหรับผู้ซื้อไปได้เนี่ย
เออครับครับ
ครับ ครับบ่ยาก
กินยากินข้าดี
โอ้ยบ่มีปัญหาครับ
ลามได้พร้อมแล้วเบิ้งทรงเนี่ยบ่ดื้อดอกเนี่ยเนาะยืนโตโลดีๆ
ครับ ครับบ่เป็นหัวเจ็บหัวป่วยเลยครับ
แมน
ขายด้วยความจำเป็นชั่วบ่มีเงินค่าไถนาครับ
แมนจะไปไถนา
ครับ
โอ้ยเนาะราคาเนาะ
ครับเสียดายด้วยเนี่ย
กำไรทุกสีขายตัวเนี่ยเนี่ยได้กำไร้อยู่ขาเนี่ย
โอ ครับ ดีก็ซื้อแม่เดียวแม่นางนะครับซื้อแม่ลูกครับ
แมน แมนครับหมื่นห้ามันไหม
ภาษีมันหลายครับ
ได้สองตัวแล้วไหม
ครับแมน
แล้วหาติดต้องเลี้ยงหน่อยนึง
ซื้อเข้าไปซื้อไปกำไรซื้อลูกมัน
แมน
ครับ
เดี๋ยวก็ทับอีก
ครับแมน
สามเดือนก็ทับแล้วเนี่ย
ครับ
ว่าแบบนี้เนี่ย
แต่ว่าเราแม่มันสองเดือนกว่าครับครับ
นั่นน่ะ
คือจะว่าหรอครับ
เราเพื่อนน่ะ
ครับเราก็มัน
ทีมไว้จากสามเดือนพอดีมันจะได้สมบูรณ์เนาะ
ครับลูกก็สิได้ใหญ่ขึ้น
อืมลูก
คันทับแต่น้อยหลายลูกที่บ่ใหญ่
อืมแม่ก็ร้อยสามสิบห้าได้แล้วเนี่ยร้อยสามสิบบวกลบเนาะ
ได้ครับ เออครับสามสิบขึ้นละ
อืมหัวโล้นพร้อมขึ้นเชียงพร้อมโอ้เนาะ
ครับผม ครับ
เอาโทรหาเราแล้วครับเด้อนี่พ่อขอบคุณครับผมขอให้ได้ขายครับ
ครับครับครับนี่แหละที่ไอ้ชอบคนนะครับ
ได้ ได้ขายอยู่ดอกบ่ฉีไร่ได้เนี่ยครับ
ครับเงินหมื่นสี่หมื่นห้าสำหรับผู้มีเงินดีก็ใช้กระเป๋าไว้ครับ
บ่ฉีไร่ดอก อืมโอ้อีนางเงินทรงหวงตัวนั้น
ครับ ครับสนใจก็โทรไปรถครับ
ครับผม ครับโทรหาเลยครับโทรหาเราเลยเนี่ย
ครับบ่ยากครับ
เอาขอบคุณครับพ่อครับ
ครับ
มันหมานครับผม สวัสดีครับ ได้ยังมาได้มากตัว
นี่แม่ลูกกับแม่สาวครับ
ใส่ไหมลูกอ่ะ ใส่ลูกเขาอ่ะ ใส่ ไม่ไปหาเรียนเดียไปหาเที่ยวเรียนเดีย โอ้กำลังห่วงลูกอยู่เนี่ย โอ้สูงจงลงดีๆเนาะแม่ลูกนี่คู่นี้เนาะ ลูกถูกตัวแม่ละ
ลูกผู้จ้า
อืมลูกแรกถึงเหรอ
จ้าลูกแรก
อันนั้นก็ตัวนี้แม่สาวน้อยเดียว
จ้า
อืมเปิดเท่าไรเนี่ย
ตัวนั้นสิบห้าจ้า
บ่แม่ตัวนี้เปิดไว้นี่ไหมแม่ลูกนี่ไหม
โอ้แม่ลูกว่าเศร้าสอง
แม่ลูกสาวสองลูกผู้เนาะ เนี่ยเราไปเลี้ยงเราไปไล่ลูกอยู่ครับแม่ห้อยต้นนะ เป็นห้องหาลูกอยู่ ครับตัวนี้ของห้อยต้นอีกตัวหนึ่งหมื่นห้าเดี๋ยวห้อยต้นตัวเนี้ย ตัวนี้ตัวนี้ครับของห้อยต้นห้องไว้หมื่นห้าครับเป็นงอแม่สาวคือกัน นี่มาแล้วมาแล้ว นี่บอกห้อยต้น
ครับ
ลูกลูกไซอ่ะ
ลูกไส้ครับ
บักขี้ดื้อ
ผู้ดีพวก ดื้อครับ
<laughs> ห้อยต้นเปิดเท่าไหร่ก็ว่า
เพื่อนเก้าสองครับสองหมื่นสอง
เออสองหมื่นสองเนาะเอาบอกเบอร์เนี่ย
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
สามเก้าแปด
สามเก้าแปด
แปดเจ็ดสามหกครับ
แปดเจ็ดสามหกห้อยต้นเนาะแม่ลูกลูกแรก
แม่ลูกลูกแรก
โอ้ยผุดละคุณหลาย
ต่อได้อีกครับผู้ดีโพด
ขี้ดื้อบักขี้ดื้อ แม่ทับยังอ่ะ
ยังครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบได้แล้วนี่เนาะ
ครับที่สิบได้อยู่ดอก
เอาโทรหาเราแล้วครับเด้อเนี่ยครับของไอ้ต้นครับ สองหมื่นสองพันแล้วเป็นราคาร่องไว้เด้อเนี่ย
ต่อได้อีกครับ
ต่อได้อีกอยู่ ไปส่งเด้
ครับไปส่งความ
อืมทำบ่ไก่วันไหนเนาะ
บ่ไกลก็เกิน
อืม
จะเลี้ยงอยู่ดอกครับ
เอาครับ เมตาเลี้ยง แม่ก็เขาก็ดีเนาะแม่สูงดี ซื้อเพิ่มตัวหนึ่ง เท่าไหร่ซื้อวันราคาซื้อวันน่ะ
ซื้อสิบสองห้าร้อยครับ
อืมเป็นพ่อพันธุ์ถึง
เกิดราคางัวขุนงัวอย่างไปสั่น
<laughs> ราคาซื้อได้เนี่ยครับเบิ้งไทยให้เบิ้ง
ราคาซื้อ
งอผู้ เนาะนี่เทียบให้เบิ้งครับ หนาดีเนาะให้ต้นเนาะ
ครับอ้วนดีอยู่ รอดีเป็นพอทับได้อยู่ครับ
อืม เพีย โอ้งัวตัวละหมื่นสองตัวบักใหญ่ ร้อยสามสิบห้าได้ระวังสูงเนี่ย
ครับ
ให้ต้นเราซื้อไว้ครับสิบสองหาร้อยราคาซื้อ ราคาเท่าไหร่ผมก็จะไปเลี้ยงไว้อีกจังน้อยหรือว่าจะขายครับถ้าได้กำไรผมก็จะขายอยู่เนี่ย ขายไปให้ต้นเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยเอาบอกกันตัวเนี้ยขายนะ
ขายอยู่ครับขายอยู่ได้กำไรก็ขายถึง
เท่าไหร่ขายเท่าไหร่เอาลง
ได้สิบสามห้าร้อยก็ขายสุดแล้วครับ
เออที่สามเราขายขายเนาะเออเนี่ยครับเอาเนี่ยตัวนึงของไอ้ต้นน้ำกันครับอันเดียวกันกับแม่ลูกเมื่อกี้เนี่ยครับผม สิบสามร้อยแล้วก็ที่ขายครับ
ครับบ่ได้ร่วมทรงเด้
บริลงส่งกันเนี่ย
เอามาตกลงหากันวะ
อันนี้เป็นราคาอยู่ตลาดครับเราไม่ได้ห้องออกกำไรหลาย
ครับบ่ได้ห้องกำไรหลาย
ห้องเผื่อส่งเนี่ยเนี่ยเออห้องเผื่อต่อต้นตัวเนี่ย
ครับ
อยู่ตลาดตอนนี้ครับ
กันตรงก็ยังค่อยคุยกันได้ครับ
แมนคันซื้อตอนนี้ก็นี่แหละครับ ก็เป็นพ่อพันธุ์ได้ เอาให้ต้นขอบคุณครับผม พ่อกับพ่อไฮลีไฮลีสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
พ่อกันอยู่ตลาดน้ำมันหนองขามนะพ่อเนาะ
ครับ
วางตัวมือเนี่ย
มีแม่ลูกแล้วก็มีรุ่นน้อยแหละครับ
เออพูดละสายคุณนะ
ครับ อืม
<laughs> เอาแม่ลูกใส่พ่อเนี่ย
แม่ลูกหมื่นห้าครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้ตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับ
เออเอาแม่ลูกลูกตัวแม่หมื่นห้าพันของไฮลีครับ
แม่น
เอาถ่ายเป็นสายแม่ออกไทยๆจังน้อยตัวนี้เนาะ
ครับลูกผสมมาผสมกลางครับ
อืมแต่แม่มันแม่มันแม่มันไก่ไอ้ลูกมันไก่แล้วเนี่ย ลูกมันสมเนี่ยมีบือมีเรื่องแล้วเนี่ย เป็นลูกแรกบ่ห้อย
ลูกแรกครับลูกแรก
อืมลูกแรก อันมูทั้งถึงรถหน่อยเนี่ยนะปลาลูกคอกอ่ะ
ต้องรถกับรุ่นน้อยตัวละสามสิบแปดร้อย
เออตัวแดงๆแย่ๆแย่ๆนะได้นะ
ตัวแดงนี่ตัวละหกพันห้าครับ
สูงสุดแล้วบ่เตี้ย
ครับ
เอาพ่อบอกเบอร์นะเอาให้ลิ
ศูนย์หกสองหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งครับ
ครับ ศูนย์หกสองหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งเนาะ
ครับ
ครับพ่อไฮลีบ้านเกษตรสมบูรณ์
ตลาดครับครับ
ครับ อันนี้เราห้องไว้ หมื่นห้าพัน
ครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ
เอาวันนี้มาเบิ้งปลาลูกคอกน้อยเพีย
ครับ
เพียโทรหาเราครับมักตัวใดเนี่ยมักไร
โอ้ยหาตัวตัวละสามพันแปดครับรุ่นเนี่ย
ตัวใดสีหยัง
เนี่ยหาตัวสีแดงสีขาวหาตัว
เนี่ยสามพันแปดอ่ะสามพันกว่าบาทเนี่ย
ครับ มีหาตัวครับเนี่ย
โอ
นี่
้
รุ่นนี้หาตัวแม่นเบิดเลย
อืมตัวผู้
ตัวผู้สามตัวตัวแม่สอง
อืม มันกินนมอะไรบ่เนี่ยฮะ
ยานมหมดแล้วครับ
เออเอากินออกลูกหมดแล้วนอนออกออกนมหมดแล้ว
ครับ ครับ
นั่นเด็กตัวใหญ่นั่นเด็กนั่น
ตัวนี้หกพันห้าครับ
เออตอนนี้หกพันห้าตัวใหญ่เนี่ย
แมน
อืมหนาดี
ครับ
เอาไปปล่อยเนาะ
แมน
อ่าให้ลีจะหาว่าใส่หลายใส่นี่ไหม <laughs> นี่นี่เด้งามนี่นางงามนี่เด้
นางงามหาพันห้าครับ
เออนี่หาปัญหาเนี่ยครับนางเอก
ครับ
เนี่ยเอาปล่อยไว้เนาะเรียกเอามักตัวใดเนาะ
ครับเรียกเอาไว้ครับ
เอาให้เรียกขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
นี่ครับตัวนี้หาปัญหาตัวแม่ครับ
โอ้ยไก่สองตัวไอ้ครับ
ตัวผู้ตัวแม่
ลูกตัวเมียครับ
โอ้ขายแล้ว
ครับ
ห่วย เนี่ยเพิ่งขายกันแล้วครับนี่หมื่นห้าพันท่านแม่ลูกลูกตัวแม่
ลูกตัวเมียยังงามครับ
โอ้ จักกี่ว่าคำไหนเนาะ เอาไทยเบิ้งครับตัวนี้ขายกันแล้ว
หนึ่งหา
นุ่มนี่พุ่นล่ะ
ขามตกข้างหลังครับ
โอ้เป็นขาทก
ครับมันขาตกเลยได้ราคานี้ครับ
อืมบ่แม่นว่าราคามาถูกเป็นตรงว่าขาทกครับ เป็นกระบอกกันก้อนแล้วเนาะก็ตกลงกันเอา งูแล้ว ลูกตัวแม่ครับแต่แม่มันขาทก โอ้ยจักจักอยู่นะ
ไป
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงเห็นหน้าอะไรเทีย
โอ้ยผ้าว่านเขาว่านน้ำครับผม
บ้านเขาเทีย เออเออมาจากตัวมือเนี่ย
เอามาสามตัวครับ
สามตัวเทีย
ครับผม
อืมอันนี้ผู้บ่าวผู้สาวนอนอยู่เนี่ย
อันผู้เบา ราคาหกพันครับที่นอนอยู่
นอนอยู่เนี่ย
ครับ
อันนี้เด็กผู้สาวน้อยนี่เด้
ผู้สาวหน่อยสองตัวนี่จะเอายี่สิบสามห้าร้อยครับ
ยี่สิบ สองหมื่นสามพันห้าร้อยมันตกตัวเท่าไหร่เหรอ
ตกตัวละพันกว่าบาทนี่แหละครับ
หมื่น หมื่นละหมื่นพันห้าเนาะหมื่นพันห้าพันหก
พันเจ็ด
หมื่นพัน
พันเจ็ดก็กว่านี่นะ
อ๋อพันเจ็ดกว่าๆเอา สองตัวเนาะ
ครับ
หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเด้อครับว่าแม่นพันเจ็ดเด้
ครับ
นี่ตัวหนึ่งอ่ะเอาบอกเบอร์นะให้ตั้นวะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์
แปดหกหนึ่งศูนย์
แปดหกหนึ่งศูนย์ให้ตั้นบ่ใหญ่เนาะ
ครับผม
เอานี่ตัวนี้ใส่เมาผมตัวนี้
ได้มา เนี่ยยี่สิบสามห้าร้อย
ราคาเดียวกันทั้งสองตัวเลยเตี๋ย
อันเฉลี่ยกันครับ
บอกถ้าแม่นแยกตัวนี้เดี๋ยวตัวใส่เมานี่เดี๋ยว
ตัวไส้เมา ก็เดี๋ยวสามพันครับ
หมื่นสามถ้าแยกอ่ะ
ครับ ครับ
มันหัวโลนเนาะตัวนี้เนาะ
ครับหัวโล้น
ตัวใส่เมาดีไงก็ตัวนั้นตัวนี้อันนึง
ใหญ่ก็น้อยหนึ่ง ถ้าแยกตัวนั้นพันหนึ่ง
อืม
ตัวน้อย
แยกตัวนั้นเป็นหมื่นเอ็ด
ครับ
ตัวนี้จะเป็นหมื่นสาม
หมื่นสาม
มันก็จะเป็นสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ถ้าสองตัวก็สองหมื่นสามห้าร้อย
เออลดลงมาหน่อยนึงเอาครับเอาหอยตันขอบคุณครับผม
ครับผม ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมเอาหอยได้ขายได้หอยตันเด้อ
ครับสาธุ
ไม่ได้พ่อกันโดน
ครับ เป็นเดือนแล้วเนาะ
แม่น หอยตันไปใส่เนาะว่าไม่ได้มาตลาดหลายมื้อ พอมาถึง เอาเอาไปใส่อีกนะ
ซื้อมันมาครับเดี๋ยวมาใส่หมูมันนี่ละ
โอ้ เอาหมานซื้อแล้วหมานแล้วหมานแล้ว
คือตัวยังเสีย
อืมเอา
ไปขายสิบสามหาร้อยจังหมอไว้หลีนั่นแหละ
เอาขายเท่าไหร่นี่เอาบอกเลยเอา
ครับผมมาลงมัด
เอาไปลูก จูงไปก่อน
มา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 หาหมูกัน มาหาหมูกัน
อืมเอาเรากำลังหัวซื้อไม้ไหมครับเราถามราคาเรารวดเราจะขายเท่าไหร่
เติมเติมมากินอะไรกัน ไม่ได้ไปหรอก
พอก็พอมาถึงพอมาถึงสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เอาไม้ตัว
ผมได้มาสองตัวครับ
แม่ลูก
สองโคมตัวแม่หนึ่งตัวผู้หนึ่งแล้วก็ซื้อตัวน้อยใช้อีกตัวหนึ่งครับผม
อืมเอาถามราคาได้ตัวเนี่ย
ครับตัวตัวตัวล่างเนี่ยครับ
แม่ตัวล่างนี่แหละ
ครับตัวล่างเนี่ยผมเปิดไปสิบสามห้าร้อยครับ
อืมโอ้
ครับผมแต่คุยกันได้อีกนิดน้อย
เบียดเบียดเนี่ยอะไรตัวเนี่ย
เอาเปิดราคานี่ก็ขาย
อืม
ครับ
สิบสามห้าร้อยสูงร้อยร้อยยี่สิบห้ากับร้อยสามสิบตัวเนี่ย
ร้อยยี่สิบบวกครับผมแม่นครับ
ร้อยยี่สิบห้าได้อยู่เนี่ย
ใช่ครับ
งัวแกเติบตัวเนี่ยอายุเมื่อปีชนแล้วบ่
ปีแล้วครับปีแล้วครับผม
ชนปีแล้วเนาะ
ครับปีแล้ว
อืมเอานี่ครับ
สื่อแกมันเมื่อปีขึ้น
ครับไปขุนได้เลยนี่เนาะเขาคอกไว้
ครับเขาคอกคุณได้เลยครับล่ามได้
ล่ามได้หรอมั้งนี่ล่ามได้ผูกได้ เอาละครับเบื้องหลังนะครับเด้อเนี่ยเบื้องหลังเขากว่า
หลังดีท้ายดี
เอาเบื้องอีดีก่อน เอาไปเลี้ยงใส่หญ้าเนี่ยโอ้ยเนาะพูดละ
ครับพ่อซื้อแล้วมันถือครับช่วงนี้
หนาอึกตึก
เอาไปเป็นเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดยังไง อยู่ของต้นสองพันของต้น เนี่ยครับผม
อันนี้ผู้สาวเตี่ย
ครับว่าสาวครับผม
โอ้
ครับ
เท่าไหร่ตัวเนี่ย
สาว หมื่นหกห้าร้อยครับผมราคาเปิดครับ ถือครับครับ
<laughs> ว้าผมคิดว่าผมถึงจะลองสองหมื่น
ครับหมื่นหกห้าร้อยครับคุยกันได้อีกครับผมแมน
วันตกหาร้อย โอ้ยเนาะบ่ได้ชมเลยนะครับนี่อีหลีตัวบักใหญ่แข้งขาบักใหญ่ดูดู
ครับผม ราคาเบาๆครับรับประกันตามนี้ให้ครับผมแข้งขาดี
แม่สาวพร้อมคุณเชื่อง
คุณเชื่องครับ
สูงร้อย
อ๋อมันร้อยสี่สิบเลยครับเนี่ย
มีพุ่นแล้วครับผมว่าเนี่ยเนาะ
ครับ ครับ
อันตัวต้องพุ่นเด้
ตัวพุ่นตัวผู้ครับผม
โอ้เท่าไหร่ตัวผู้
ตัวผู้นั่นเปิดไปเศร้าหาครับผมตัวผู้ครับขุนได้เนื้อได้ครับผม
อืมแก่แล้วเนาะ
ตัวแจ้ครับ
เนี่ยตัวนี้งามเว้ยตัวนี้หมื่นหกห้าร้อยเนี่ย
ครับ สวยครับตัวนี้นิสัยดีครับ
ไปดี เอาพอถึงบอกเบอร์ไหม
ครับเบอร์ผมศูนย์หกสาม
ครับ
เจ็ดแปดศูนย์สองแปดสี่หนึ่งครับผม
ครับ ครับพอถึงบ้านหนองบัวบานเนาะเอาครับผม
ครับผม น้องประบาลจตุรัสครับผม
อยากได้โทรหาเราครับโรงวัวเรามีตัวงามนะครับเนี่ย
ครับผมมีอยู่บ้านก็มีอยู่ครับไปคัดเอา
ครับสั่งได้เลยครับแบบใดร้อยใด
ครับผม
เราคัดให้อย่างดีแล้วครับเนี่ยมาตรฐานเลย
ครับ ครับผม มักขุนมักแจ้ได้
ตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้หมื่นหกนี่กับเพศดำด้วยนะ
ครับแมนครับครบเลยครับโบสถ์บัดครับ
โอ้
ครบเครื่อง
พูดอะ ถูกตาอยู่ตัวหัวตัวนี้ที่ดำ
ครับหนาเลี้ยงครับนิสัยดีแล้วนะ
ตาเลี้ยง ตาเลี้ยง
มันมันง่วปีปีบ่หลายเดือนนะครับ
อืม
แดง ปีบ่หลายเดือนครับ
เอาพอไปถึงขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับผมครับผมขอมันมันนะพ่อเด้อ
สาธุขอบคุณครับผม
ครับผม เช้านี้เราก็เอาน้ำ กับเครื่องดื่มมาให้ด้วยนะ
ครับ
เราบริการดีๆเราพอกันถึงไง
มันหมานครับผม
ครับ
แม่ลูกตั้งแต่กลับมาประมาณสี่ทุ่มหรือโทรมา มีแม่อ้วนนะครับลูก
ของผู้ใดเนี่ย
จักเด้อครับบัดนี้
เออเอาครับมื่อนี้ก็จะขอจบคลิปตลาดนัดบ้านหนองขาม ตลาดของพ่อสมใจไว้สำนีพี่น้องเด้อตลาดแรกครับผม ตลาดที่นี้เปิดทุกวันจันทร์ครับมื่อนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวใดน้ำครับมื่อนี้ สถานการณ์เริ่มดีขึ้นครับเริ่มดีขึ้นในห้อยก็เอาหัวควายมาหลายไทยบ้านก็มาหาซื้อกันหลายอยู่ครับพี่น้อง ก็เริ่มปกติแล้วครับ มื่อนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวใดน้ำครับมื่อนี้ครับสวัสดีครับผม